สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองไซสมบูรณ์ในเวลาใกล้ที่จะพลบค่ำนะฮะแดดร่มลมตกอากาศค่อนข้างเย็นเลยทีเดียว
ศาลหลักเมืองศาลอะไร
เดี๋ยวเรามาขี่รถชมบรรยากาศ ที่ตัวเมืองไซสมบูรณ์ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะมีอะไรน่าติดตามและก็น่าชื่นชม ตรงนี้เป็นบริเวณวงเวียนนะฮะน่าจะเป็นศาลหลักเมือง
โรงแรมไหม
ของเมืองไซสมบูรณ์นะครับ ก็มี ศาลานะเล็กๆ ก็เหมือน ไว้ ให้ประชาชนมาสักการะบูชานะฮะ
สาธุ
เลขลาวนะวันแค่จะซื้อเลขลาว
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
ก้อนหิน
หินอุกกาบาตแน่เลย ใช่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 
จอดตรงไหนไม่ขวางทาง
เฮ้ยนี่มันหินอุกกาบาตนะเนี่ย
ไปจอดตรงนั้นเนาะไปจอดตรงนี้ ไป
โอ้ลูกใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เอารถ
ไม่เป็นไรมันชิดขวา
เดี๋ยวหนูอ่านก่อน ขนาดลงยังสูงขนาดนี้
น่าจะเป็นหินอุกกาบาตอะ
AT Auto อะไรนะ F Auto
สวัสดีครับที่นี่เมืองชัยสมบูรณ์ประเทศลาวนะฮะหินที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นหินที่บริษัท AT Auto Mining จำกัดนะฮะ มอบให้กับ เมืองไซสมบูรณ์นะฮะจำนวน มันเป็นแร่เหล็กนะฮะประมาณ 65% นะครับน้ำหนักก็ 68 ตันนะฮะเขาก็ขุด เจอแร่เหล็กนะฮะตอนแรกผมมองเนี่ยก็คิดว่าเป็น หินอุกกาบาตนะฮะลักษณะมันก็เหมือนเลยนะก็ มอบให้เป็นที่ระลึกแก่เมืองชัยสมบูรณ์นะครับคือบริษัท AT Auto Mining เนี่ยฮะเป็น บริษัท ที่รับขุดเหมืองแร่นะฮะทั้งแร่เหล็กแร่ทองแล้วก็แร่ต่างๆนะฮะบริเวณเมืองชัยสมบูรณ์ซึ่งเมืองชัยสมบูรณ์เนี่ย เป็นเมืองที่ อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาตินะฮะก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วฮะสมบูรณ์นะฮะก็คือไซสมบูรณ์นั่นเองนะฮะก็ สมบูรณ์พูนสุขไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ สินแร่ต่างๆนานานะฮะก็เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะฮะก็ ที่หลักๆเลยนะครับก็แนะนำให้มาชมภูหัวโล้นนะฮะตรงนี้มันสวยงามมากนะฮะก็เชิญใครที่ผ่านไปผ่านมานะฮะที่อยากท่องเที่ยวประเทศลาวก็มาตรงนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ ล่องแจ้ง อะไรไม่รู้ <laughs> แปลกดี อ่านไม่ออก ไปดูริมน้ำดีกว่า
เย็นของวันนี้นะฮะก็ได้ขี่รถชมเมืองไซสมบูรณ์แบบหอมปากหอมคอนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นนะฮะก็ได้เดินทาง จากเมืองไซสมบูรณ์นะฮะจุดหมายปลายทางก็อยู่ที่ เมืองโพนสวรรค์นะฮะ
เวลาดี 9 โมงครับ ออกเดินทางจาก ไซสมบูรณ์นะฮะ ภูหัวโล้นนะครับ เดี๋ยวออกเดินทางต่อไปยังโพนสวรรค์แล้วก็ ไปต่อกันที่หลวงพระบางไม่รู้จะทันไหมเดี๋ยวรอดูเวลาก่อนนะครับผม
นี่ก็เป็นเส้นทางที่ เราได้ขี่รถเล่นกันเมื่อวานตอนเย็นนะฮะก็คุ้นตากันนะครับ ผ่านวงเวียนแรกนะฮะวงเวียนที่2นะฮะให้เลี้ยวขวานะครับ ก็ลัดเลาะผ่านตัวเมืองผ่านหมู่บ้านมานะฮะ ก็เข้าสู่เส้นทางหลักนะฮะ ทางค่อนข้างไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะก็ทาง ราดยางแล้วก็ บางช่วงที่เป็นโค้งนะฮะก็ เป็นเส้นทางที่ชำรุดนะฮะเนี่ยสังเกตดูนะครับ ทางก็ธรรมดาฮะประเทศลาวก็เป็นเส้นทางแบบนี้ปกติของประเทศเขานะฮะเขามีงบในการก่อสร้างมานานฮะแต่ว่างบในการที่จะบำรุงรักษานั้นแทบจะไม่มีนะครับ ก็ประเทศลาวนี่ก็เป็นประเทศที่ กำลังพัฒนานะฮะ ก็ถนนหนทางก็เหมือนกับประเทศไทยเมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้วนะฮะ ก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับก็ต้อง ดูประเทศลาวกันต่อไปในอนาคตครับ ว่าจะพัฒนา ขึ้นมากน้อยเพียงใดนะฮะก็คงจะต้องใช้เวลา ที่ยาวนานเลยนะฮะนี่ก็เป็นเส้นทางบางช่วงนะครับก็วิวทิวทัศน์สวยงามนะครับสองข้างทาง เต็มไปด้วยทิวเขานะฮะ ป่าไม้ค่อนข้างเขียวขจีนะฮะเทือกเขาน้อยใหญ่สลับซับซ้อนนะครับ มี ภูเขาหินสวยๆนะครับให้ดูกันมากมายเลย นะฮะ ทางช่วงแรก พอเลยจากตัวเมืองมาก็เป็นเส้นทางที่ ขาขึ้นไม่มากนะฮะไม่ลาดชันมากนะครับก็ขี่แบบสบายๆนะฮะอากาศนี่เย็นสบายเลยครับเย็นสบายตลอดเวลานะเพราะว่า มันใกล้กับภูเขานะภูเขาสูงภูเขาที่เป็นหินนะฮะก็ได้เก็บความเย็นเอาไว้แล้วก็ระบายออกมานะฮะทำให้สัตว์และก็มนุษย์ได้สัมผัสอากาศเย็นๆอย่างนี้ตลอดเวลานะฮะ ชาวบ้านก็ สัญจรกันไปมานะฮะเพราะว่าไม่ได้ไกลจากตัวเมืองสักเท่าไหร่นะฮะ สังเกตดูนะครับเส้นทางบางช่วงก็ จะเป็นทางดินนะฮะอันนี้คือเลยทางลาดยางมาแล้วนะฮะเข้าสู่เส้นทางที่เป็นภูเขานะฮะก็เป็นทางดินล้วนนะฮะขึ้นเขาลงเขา ก็สักพักหนึ่งนะฮะ ก็เป็นขาขึ้นแล้วก็อันนี้ก็เป็นขาลงแล้วครับขาลง ที่ ลาดชันมากนะฮะเส้นทางตรงนี้เป็นทางดินอย่างเดียว นะถ้าพลาดนี่ ตกเขาแน่นอนฮะแต่ก็ชาวบ้านนี่ก็ยัง มาปลูกขนำ นะฮะปลูกบ้านหลังเล็กๆนะครับเอาไว้เป็นที่อยู่อาศัยเพื่อทำเกษตรกรรมนะครับ มองไปไกลๆข้างหน้านะฮะก็ยัง เห็นภูเขาน้อยใหญ่อันสลับซับซ้อนนะครับอยู่ข้างหน้านะฮะ
นี่เป็นเส้นทางบางส่วนนะครับที่มาจากไซสมบูรณ์นะฮะ ลัดเลาะภูเขามานะครับ จนมาถึงโพนสวรรค์นะฮะก็มีเส้นทางบางส่วนที่ มันมีความชันมากครับต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ครับ ซ้ายขวาเป็นเหวนะฮะ เส้นทางชันเป็นทางดินทั้งหมดนะฮะ ก็ลัดเส้นทาง จากไซสมบูรณ์นะฮะจนมาถึงช่วงนี้นะครับก็มีเส้น ทางดำอะครับ ประมาณ 50% นะฮะและที่เหลือก็เป็นทางดินแต่ว่าเส้นทางที่เหลือนะครับ จากนี้ต่อไปจนถึง โพนสวรรค์ไม่แน่ใจว่าเป็นทางดินตลอดหรือเป็นทางดำตลอดเดี๋ยวโปรดติดตามกันต่อไปครับ
จากเส้นทางที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะฮะที่ ลัดเลาะผ่านเส้นทางดำผ่านเทือกเขา แล้วก็ผ่านเส้นทางดินในภูเขานะฮะโผล่ออกมาตรงนี้นะครับก็จะ เป็นหมู่บ้านที่ชื่อว่าท่าเวียงนะฮะถ้าเรียกผิดก็ขออภัยนะครับเนี่ยดูจากแผนที่นะครับ จากเมืองไซสมบูรณ์นะครับ ไปสู่ เมืองโพนสวรรค์นะครับก็จะผ่านหมู่บ้านนี้นะครับ หมู่บ้านนี้นะฮะ เท่าที่สังเกตดูนะครับก็มีอาชีพทำเกษตรกรรมนะครับ ทำไร่ทำนานะฮะ คือมันจะมีทุ่งนาใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเราก็จะเห็นกันฮะ แต่ว่าที่อยู่บนเขาเราก็เห็นกันไปบางส่วนแล้วนะ เป็นทุ่งนาที่ใหญ่มากๆนะฮะกำลังเขียวขจีเลยฮะ ก็พื้นที่น่าจะหลายร้อยไร่เลยทีเดียวนะฮะ หมู่บ้านตรงนี้ก็อยู่กันแบบสมถะนะฮะ เหมือนจะค่อนข้างสบายด้วยครับ มีไฟฟ้าใช้ด้วยฮะ เราสังเกตดู สองข้างทางนะฮะ ลักษณะบ้านก็ คือ ไม่ค่อยแบบเสื่อมโทรมนะฮะ บ้านค่อนข้างดีเลยนะฮะ สองข้างทางนะครับ จะเห็นชาวบ้านนะฮะ ปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์นะฮะ เป็นอาชีพหลักนะครับ ก็สัตว์ที่เลี้ยงเป็นส่วนใหญ่ก็เป็น ประเภทวัวนะฮะ มีเลี้ยงไก่นะฮะ เลี้ยงหมูนะฮะ หมูคือเป็นหมู น่าจะเป็นหมูป่าหรือหมูอะไรนะฮะ ตัวสีดำๆนะฮะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะฮะ นี่ขี่รถมาตั้งนานนะฮะ ยังไม่สุดหมู่บ้านเลยครับ ก็มีชาวบ้านเดินไปเดินมานะฮะ พา ลูกเด็กเล็กแดงเดินเล่นนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา ช่วงเที่ยงนะฮะ นี่เรามาถึงแล้วนะครับ ทุ่งข้าว ที่ใหญ่มากๆนะฮะ พื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นร้อยไร่เลยทีเดียว นะฮะ เดี๋ยว ข้างหน้านะฮะ เดี๋ยวผมจะบินโดรนให้รับชมกันนะครับ ดูความใหญ่โต ดูความมโหฬารของ ทุ่งข้าวเขียวขจี ที่ใหญ่มหึมานะฮะ แต่ว่า ประเทศลาวตรงนี้นะครับ ก็จะ ไม่เป็นนาขั้นบันไดนะครับ เป็นนาปกตินะฮะ ก็คืออาศัย น้ำลำธารจากเขื่อนแม่น้ำงึมมาหล่อเลี้ยงข้าวให้เติบใหญ่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ชาวบ้านก็จะได้ นำข้าวปลาอาหารตรงนี้มาประทังชีวิต แล้วก็เจือจุนครอบครัว ตอนนี้นะครับเรากำลังขี่รถอยู่บริเวณ ท้องไร่ท้องนาของชาวบ้านนะฮะ เป็นถนนที่ ลัดเลาะไปตามขอบของ นาข้าวของชาวบ้านบริเวณนี้นะฮะ ซึ่งเป็นนาข้าวที่ ใหญ่มากนะฮะ ที่ผมเคยพูดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะฮะ พื้นที่น่าจะเป็นหลายร้อยไร่เลยทีเดียวนะฮะ เป็นที่นาของชาวบ้าน หมู่บ้านท่าเวียงตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็น ลำธาร เล็กๆอีกลำธารหนึ่งนะฮะ ที่ กำลังไหลไปรวมตัว สู่ เขื่อนแม่น้ำงึมนะฮะ ฝั่งขวามือที่เป็นแม่น้ำใหญ่ๆนี่ก็เป็นแม่น้ำงึมนะฮะ แม่น้ำงึมตรงนี้นะครับ ก็ จะไหลไปสู่ เขื่อนแม่น้ำงึมนะครับ ที่เราได้ นั่งเรือผ่านมานะครับจากเมืองเฟืองมาลงเมืองไซสมบูรณ์นะครับแล้วก็ จาก เมืองไซสมบูรณ์ตรงนี้เราก็ขี่รถลัดเลาะนะครับ มายังเมืองท่าเวียงนะครับ สำหรับเส้นทางมอเตอร์ไซค์นะครับก็มาสุดอยู่แต่เพียงเท่านี้นะฮะเราต้องย้อนกลับมาขึ้นสะพานนะครับ เพื่อที่จะ ข้ามไปยังฝั่งเมืองอีกเมืองนึงฮะ
สะพานตรงนี้สะพานแขวนอ๋อประเทศ
ชื่อว่า เมืองบ้านดง
สะพานแขวนแต่ว่า
นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งของเมืองท่าเวียงนะครับ
อ๋อเคยดู
ซึ่งเป็นสะพานแขวนเล็กๆนะฮะสำหรับ มอเตอร์ไซค์ข้ามคนเดินข้ามแล้วก็สัตว์นะครับสัญจร ข้ามจากฝั่งท่าเวียงมายังฝั่งบ้านดงนะครับตรงนี้เป็นสะพานข้าม แม่น้ำงึมนะครับ ความยาวประมาณ800 เมตรนะฮะ สะพานก็ดูไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะครับก็ชำรุดนิดนึงนะพื้นก็เป็น ไม้นะครับมาเรียงๆกันนะครับ เนี่ยกำลังที่จะสุดเส้นทางตรงนี้นะฮะ สำหรับเส้นทางที่เรามาสุดอยู่เมื่อสักครู่นะครับที่ร
อ่า
ถใหญ่นะครับ
แล้วรถยนต์จะข้ามยังไง
น่าจะเป็นรถของทหารนะครับข้ามตรงนั้นมานะฮะรถยนต์อื่นไม่สามารถข้ามได้นะฮะนอกจากรถที่เป็นรถออฟโรดนะหรือว่า เป็นรถของทหารรถบรรทุกเมื่อสักครู่นี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่เราได้ข้าม
ยิ่งใหญ่
จากสะพานแขวนเล็กๆตรงนั้นมาแล้วนะฮะนี่คือโผล่มายังถนนใหญ่นะฮะของเมืองบ้านดงนะครับ ฝั่งขวานี่นะฮะก็คือเป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งฮะเป็นเส้นทางหลักที่ สามารถที่จะ ไปทะลุยังเมืองไซสมบูรณ์ได้นะฮะ ซึ่งมีอยู่2เส้นทางนะครับ
กินเหล้า
เส้นทางที่เรามานั้นก็สามารถที่จะมาได้แต่ว่า มันค่อนข้างทุรกันดารนะฮะก็เป็นเส้นทางลัดนะครับ
หรือไปกินโพนสวรรค์ทีเดียว
ที่ ย่นระยะทางไปได้แต่ว่าไม่ได้ย่นระยะเวลานะฮะ คือถ้าเกิดว่าเอาสะดวกก็ให้มาเส้นทางหลักนะครับที่เป็นเส้นทางดำที่สามารถเลี้ยวขวาไปได้เมื่อสักครู่นะฮะเนี่ยเป็นเส้นทางดำเส้นทาง ที่ราดยางไว้แต่ก็ เส้นทางประเทศลาวอย่างที่ว่านะครับมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นบางพื้นที่นะฮะบางพื้นที่ก็ถนนทำใหม่ก็สามารถที่จะ ขับขี่ได้อย่างรวดเร็วนะฮะเดินทางได้อย่างรวดเร็วนะฮะ นี่นะครับอยู่ ในพื้นที่ของ หมู่บ้านบ้านดงนะฮะขี่รถมาสักระยะหนึ่งนะประมาณ หลายกิโลอยู่ครับผมจำไม่ได้นะครับอันนี้เข้าสู่จังหวัดเชียงของของประเทศลาวแล้วนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ เมืองไซสมบูรณ์ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเมือง ของจังหวัดอะไรน่าจะเป็นเมืองเขตจังหวัดเวียงจันทร์นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น จังหวัดเชียงของนะครับเชียงของก็ เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่ มีเมืองอำเภอต่างๆนะก็เป็นมีเมืองใหญ่ๆนะครับ ชื่อว่าเมืองโพนสวรรค์ตรงนั้นน่าจะเป็นอำเภอนะฮะเดี๋ยว จุดหมายปลายทางที่เรากำลังเดินทางมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณ เมืองคูนนะฮะหรือว่าบ้านโพนะครับซึ่งอยู่ห่างจากเมืองโพนสวรรค์ประมาณ20 กิโลนะฮะและแล้วตอนนี้นะครับ เราก็ได้มาเหยียบแผ่นดินแห่งเมืองโพนสวรรค์นะครับเมืองโพนสวรรค์นั้นมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรที่น่าท่องเที่ยวบ้างนะฮะก็โปรดติดตามในตอนต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับผม